อันนี้เดี๋ยวทดสอบลองถือมือเดียวดู ถือมือเดียว นี่อีกมืออยู่นี่ ทดสอบถือมือเดียว ดูระยะโฟกัส เฮ้ยโอเคอ่ะ ไม่มีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเลย กล้องไม่มีแบบเด้งปุ๊บปั๊บเลย มันจะจับโฟกัสแล้วมันก็เนียนไปเลย อ่ะ มือเดียว 1080p 60 fps นิ่ง ๆ เลยไหม เฉลี่ยแสงได้สวยอ่ะ กล้องคมชัดดีมาก ดูระยะใกล้ ชึบ เฮ้ย โอเคเลยนะ อันนี้ตอนนี้คือแสงน้อยละ แต่ยังเฉลี่ยแสงเกลี่ยแสงได้ดีอะ แล้วก็ที่สำคัญคืออะไรนะ เลนส์กล้องจะไม่มีแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ คือกล้องไม่เด้งโฟกัสแล้วมันไม่เด้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเลย นิ่งๆเลย อันนี้ถือมือเดียวอยู่ ยังถือมือเดียวอยู่ โอเคเลยนะ นี่แค่ทดสอบ อ่ะ ลองเปลี่ยนระยะเลนส์ให้ใกล้เข้ามาอีกหน่อย แล้วก็อ่ะ กลับมาเป็นมุมเดิม ก็ยังถือมือเดียวอยู่นะตอนนี้ นิ่งๆ เลย